สวัสดีครับพบกับน็อต Auto Lift Tech ครับผม คลิปนี้เรามากับรุ่น rare item เลยก็คือ Subaru Forester ครับ เข้ามาติดฝาท้ายไฟฟ้าแบบตรงรุ่นนะครับ มาดูกันครับ จะเปิดนิ่มขนาดไหน ตามมา ก็เหมือนเดิมครับ มันจะมีสวิตช์เปิดฝาท้ายนะครับ เราก็กดเหมือนเดิมเลยครับ สวิตช์เดิมเลย เปิดฝาท้ายครับ ระบบก็จะเปิดนุ่มๆอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะติด อ่าสวิตช์ปิดฝาท้ายตรงนี้ หรือว่ากดผ่านผ่านรีโมทนะครับ กดเพียงกดปุ่ม สาม ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่าฝาท้ายไฟฟ้าก็จะปิดลงไปนะครับ แล้วก็พิเศษคันนี้นะครับ มี kick sensor ด้วยนะครับ เตะเปิดได้นะ ดูกันครับ อ่าระบบเตะเปิดแล้วก็เตะปิดนะครับ มีมาให้เลยนะครับ ก็กด ปิดฝาท้ายครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ มีปุ่มเปิดนะครับ ภายในรถปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆหรือลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ใช้ Subaru Forester อยู่นะครับ แล้วก็ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สามารถนะครับเข้ามาติดตั้งได้ที่ Auto Lift Tech เราเลยนะครับ มีฝาท้ายไฟฟ้าแบบตรงรุ่นเลยนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดมีเพื่อนที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็สามารถแชร์ให้เพื่อนท่านเห็นได้นะครับ ว่าการมีฝาท้ายไฟฟ้ามันดียังไงนะครับ เปิดนุ่มปิดนิ่มขนาดนี้ดียังไงเข้ามาดูกันนะครับผมก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อ inbox จากด้านล่างนะครับ Auto Lift Tech แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ